ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องเรียนภาษาไทยแห่งโลกอนาคต ภาษาไทยไม่ยาก ง่ายนิดเดียว ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวันของมนุษย์ ภาษาในฐานะเครื่องมือสื่อสารจึงต้องปรับตัวให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของไทย มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในด้านการอนุรักษ์ เอกลักษณ์ของชาติ และการประยุกต์ใช้ในการสื่อสารผ่านเทคโนโลยี ภาษาไทยเป็นภาษาที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม ความคิด และอัตลักษณ์ของคนไทยมาอย่างยาวนาน การใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและเหมาะสม จึงไม่เพียงแต่เป็นการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคม อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัล เช่น การใช้ภาษาแบบย่อ การสะกดผิด หรือการละเลยหลักไวยากรณ์ ในการสื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ได้ส่งผลต่อคุณภาพของภาษาไทยในระดับที่น่ากังวล หากไม่มีการตระหนักรู้และการปลูกฝังจิตสำนึกในการใช้ภาษาอย่างถูกต้อง อาจนำไปสู่การบิดเบือนความหมายและการลดทอนคุณค่าของภาษาไทยได้ ครูจึงเป็นตัวกลางในการส่งเสริม สนับสนุน ให้คำแนะนำในการใช้ภาษาไทยและเทคโนโลยีอย่างถูกต้องและเหมาะสม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูอิสรีภาษาไทยไม่ยากง่ายนิดเดียว
พัสดุค่ะ พัสดุพอพาน ใครเจอคนแรก มีคนเจอแล้ว
จะเห็นได้ว่าการเรียนรู้ การค้นคว้าหาคำศัพท์แบบเดิม โดยใช้พจนานุกรมจะต้องใช้เวลานาน ซึ่งวันนี้คุณครูมีแอปพลิเคชันน่าสนใจมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Royal Society พจนานุกรมไทย ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คาบที่แล้วเราเคยเปิดพจนานุกรมใช่ไหมจากในเล่มพจนานุกรมที่เราใช้ไหนอยู่กับเพื่อนเอาเพียงขวัญเอามาดูหน่อยวันนี้เพียงขวัญเอามาดีมากเลยแต่ก่อนเราจะใช้ เล่มนี้ใช่ไหม พจนานุกรมสำหรับนักเรียนเปิดหาแข่งกันแต่ครั้งนี้เรา advance กว่าเดิมนะคะต่อไปนี้เราจะใช้ แอ พลิเคชันในการช่วยเราค้นหาคำศัพท์ ซึ่งมันจะช่วยเราได้มากเลย ขอบคุณมากค่ะเพียงขวัญเราจะช่วยเราค้นหาคำศัพท์เวลาเรียนภาษาไทย นอกจากที่ต้องหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วภาษาไทยก็ต้องค้นหาใช่ไหมคะ บางคำอุ้ยยากจังเลยค่ะ คุณครูยากจังเลยครับ ไม่รู้ เรามีแอปตัวนี้มาช่วยนะคะ วันนี้เราจะมาแข่งกันเปิด อ้าวไม่ใช่แข่งกันเปิดสิ แข่งกัน search หรือค้นหาคำศัพท์ในบทเรียนพร้อมแล้ว ใครพิมพ์เร็วนะ ใครได้แล้วยกมือนะคะครูว่าวุ่นวายแน่เลยตอนได้ยังต้องได้พร้อมๆกันแน่ๆคำที่หนึ่งนะคะ ปลอดโปร่งอ้าวเขียนตามคำบอกไปรัวๆเลยปลอดโปร่งพิมพ์ยังไง ปลอดโปร่ง ปลอดลอลิงโปร่ง รอเรือ ได้แล้วหนึ่งคนปลอดโปร่งแปลว่าอะไร ผ่องใสปราศจากอะไร ความขุ่นมัวถูกต้องนะคะ ลองค้นหาซิค้นหาใหม่ซิ กดคำว่าค้นหาได้ไหมของปอปลาได้ไหมของปอปลาก็ได้เหมือนกันเห็นไหม ต่อไปใช่ค่ะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวจะบอกจะพิมพ์ให้คนที่ไม่รู้ดู เห็นไหมนี่ ขึ้นมาเยอะเลยปลอดปลอดทหารปลอดโปร่งปลอดภัยปึ้งเรากดเข้าไปเลยปลอดโปร่งปึ้ง ไม่ต้องค้นหาเยอะปึ้งมาเลยปลอดโปร่งผ่องใสปราศจากความขุ่น คำต่อไปเอาคำว่า วิถีชีวิต เอาเจอก่อนเพื่อนเลยเหรอวิถีชีวิตแปลว่าอะไร
แปลว่าทางดำเนินชีวิต วิถีชีวิตชาวบ้าน
ทางในการดำเนินชีวิตต่อไปเอาคำที่สองนะคะเอาคำว่า เสียสละ เสียสละอะไรแก้วใสบ้างแก้วใสเสียสละ
ให้โดยยินยอม ให้ด้วยความเต็มใจ
ให้ด้วยความเต็มใจนะคะดีมาก
แอปพลิเคชันที่น่าสนใจอีกหนึ่งแอปพลิเคชันคือ Kahoot เป็นแอปพลิเคชันใช้เป็นเครื่องมือประกอบการสอนและทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้นักเรียนได้ทดสอบและทบทวนบทเรียนไปในตัว สอดแทรกเกมที่สามารถดึงดูดความสนใจของนักเรียนเป็นอย่างมาก จากการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อดิจิทัลเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน พบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้นและสนใจในการเรียนรู้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากเทคโนโลยีช่วยให้เนื้อหามีความหลากหลายทันสมัยและน่าสนใจ ตรงกับบริบทการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ทั้งยังเอื้อต่อการเรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออก และมีส่วนร่วมกับบทเรียนมากขึ้น